สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ยังอยู่ที่วัดบุรพารามครับพี่น้องครับก็พอดีเมื่อนี้กลับมาวัด บุรพารามกับมาพ่อแม่อ้อนครับ ซึ่งเป็น แม่ของพระอาจารย์ตรงเฮาเนี่ยครับเพิ่นก็มาวัดมาจังหันครับ อ่า แม่อ้อนเราก็เป็นผู้หนึ่งที่มีเส้นครับเราก็ มีแนวทางฝาก เอฟ ซี ตลอดแหละครับ ปกติแม่อ้อนเราก็แม่นๆบางครั้งถ้าเฮาตีถูกก็เป๊ะโลดครับ ความฝันของเราครับสำหรับมื้อนี้ แม่อ่อนเราสิมีแนวทางจังไหนนั่นพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปคุยกับแม่อ่อนครับไปฟังว่าเราฝันว่าจังไหนเราได้แนวทางตัวใดสำหรับงวดนี้ครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่อ่อนคร
สวัสดีครับแม่อ้อน
จ้า
ับ
ครับ
สวัสดีจ้า
มาพ้อกันโดนตั้งแต่งวดที่ผ่านมาพุ่น เป็นยังไงเนาะฝันดีไปเนาะอยู่แถวนี้
ว่ามันดีนั่นล่ะเฮ้ยมันตัวกับบ่จัก
หน่วยมันต้องดีแม่ บ่ดีมาก
ความความฝันนั่น งวดนี้ฝันว่า จานชิ้นนี่ล่ะ คันว่าขี่ขี่เจียนไปกับปู คันว่าเจียนผันบ่มีงัว
อืม
คันว่ารถอีแตก ผันบ่แมน แต่ว่าคล้ายๆ ไปไปไปแก้เอาอันของอยู่อยู่วัดน้ำปู
วัดไหนล่ะแม่อ่อนโอ้ปูกุดแฮ
ปูกุดแฮ แล้วบานี้เพิ่นบ่ให้ผู้ใดเข้าไปมิแต่จานจีนเข้าไปน้ำเพิ่น
อืม
โอ้
เอามาแล้วเป็นคือจังผ่ายันนี่ออกมา
จานศิลป์นี่คือร้านแม่อ่อนเนาะ
จ้า
อืมครับ
ครับ
แล้วอัน เป็นผ่ายันออกมาเป็น พันบ่มีตัวเลข เพิ่นให้ปัญหาตีเอาว่าซั่น
โอ
โอ้ยตี้บ่เป็นดอกว่าซั่นก็ได้เลยเดให้ไม่เปลี่ยนไปน้ำกัน
อืมแม่แปนกันไปน้ำ
อ่า โอ้แม่แปนบ้านหนนเคียงเฮานี่เนาะ
ไม่เปลี่ยนไปน้ำ ก็ก็
ครับ
ก็เลยเดให้เล่า บ้านนี้ไปฮอดกลางทางไม่เปลี่ยนแล้วว่านั่นนะซั่นอันซาตุยละมาเลขอยู่หันน่ะเบิ่งทำแม่ว่าซั่น ข้อยก็เลยซอง ซองซองอันนั่งอยู่เทิงเกียนนั่นเลยซองลงไปเบิ่ง แล้ว เลขมันสิแล่นลุลัดลุลัดลุลัดลัดข้อยเลยไปจับ ไปจับคล้ายๆคือแผ่นกระดาษนี่ล่ะ
อืม
ไปจับมันและหยุด หยุดเห็นเลขกัน เจ็ดแปดแดงยังครึ่งอยู่
อืม มีเจ็ดแปดวะที
แล้วสามศูนย์สามศูนย์อยู่ทั้งเทิง
โอ
เจ็ดแปดอยู่ทั้งใต้
้
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ซะดอกนี้
อืม
ซื้อลอตเตอรี่แล้วเมื่อคืนนี่ก็เลยมาฝัน ฝันว่าที่เขาห้องน้ำปวดท้ายแห้งที่เขาห้องน้ำเข้าห้องน้ำห้องใดก็บ่ บ่มีหม่องที่ทายเป็นห้องน้ำอยู่แต่ว่าอันเป็นปูนแอมแล้วก็ เป็นอันโล่งๆไปซื่อๆบ่มีโถบ่มีหยัง
อืม
คือปกติคันฝันลักษณะนี้ คือเขา
อื
สวดอันอันช่วงอยู่จุ่มสีคืออันอยู่กุฏแฮนั่น
ม ครับ
ที่เขาคันเป็นลักษณะนี้
คันฝันแบบนี้ที่แม่อ่อน
จ้า ก็เลยซื้อซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
คือ อันนี้แม่อ่อนไปซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะครับนี่เนาะ
จ้า
แล้วได้มานอนฝันเมื่อคืนนี่ เลขได้ชุดนี้ก็มี สองสามศูนย์สามสามเจ็ด เก้าเจ็ดแปดครับ พี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อครับหาบางที่เฮาอาจสิรวยน้ำกันก็แม่อ่อนครับ สองสามศูนย์ สามสามเจ็ด เก้าเจ็ดแปดครับ
งวดงวดว่างหันนั่นฝันเห็นได้เงินอยู่หนทาง เงินเหรียญหาสองเหรียญกับเหรียญสิบไปซื้อเอาแต่ สองอันหาสองกับหาหา
โอ
สิบ้ห้า
ย
ศูนย์ห้าผันว่าเอาเว้าอยู่ดิเว้ากับแม่บางดิ
เอา จะได้เนาะ
ว่าอันเงินเหรียญมันสิเป็นมันเป็นศูนย์แน่นอนว่าสั่นหันหันว่าหันว่าซื้อดิบัดนี้
โอ้ยเสียดายคักเนาะ
ตีซื้อๆ แต่ว่างวดนี้เลยเอาไว้ก่อนนี่ลอตเตอรี่
ครับ
<laughs> วันนี้หยิบไปแล้ววันนี้
เออ แต่ว่าใต้ดินบ่ได้ซื้อดอก
ครับ
อืมครับ สนับสนุนรัฐบาลก็เนาะแม่อ่อนเนาะ
จ้า
รัฐบาลก่อน
แม่อ่อนอนุญาตเอ่อ เล่าความฝันให้อีกนะครับ
เออนี่ไง
ว่าฝันวันนี้
ครับที่เริ่มมานั่นนะครับ ที่แม่อ่อนฝันนะครับ
คือ ไป ไปน้ำไปน้ำจานศิลเพราะว่าปูส่วนไปกุดแฮ
ครับ
แต่ว่าอันของนั้นบัดโง่ขึ้นเนี่ยเต็มเต็มเจียนแต่ว่าหันจักมันหยังแน่ เพิ่นว่าไปเอาสมบัติมาไว้
อืม
พอที่ให้ ไปเอาเลขว่าว่าที่แรกว่าไปเอาเลข แต่ว่าหันเข้าไปแต่ปูกับจานศิล
ครับ
ผู้ยิ่งเขาบ่ได้เพิ่นว่า
ปูนี่แม่นปูผู้ใดเหรอแม่อ่อนเห็นบ่ครับ ในฝัน
เห็น
อืม
ผู้ไก่ซ้อนนี่ล่ะ
ปูกับมันปูคนแห่เฮาเนี่ยล่ะติครับ
นี่ อ๋อผู้คุณแห่
จ้า
โอ้
ไกรสอนนะปฏิครับ
เพิ่นไปเอาสมบัติมาแล้วตัวนี้
อันว่ามาหอดกลางมาหอดกลางทาง มาหอดกลางกลางทางอันนั้นเพิ่นอันผู้แม่แป่นเนี่ยก็เลย บอกให้อันเบิ่งเลขอยู่ ข้างทางว่า ซาตุยเพิ่นเอาไปแล้ว
อืมครับ
มันถือแล้ว
โอ้
สิได้น้ำเพิ่นบ่เบิ่งดูเห็นตัวเลขน้ำเพิ่นบ่ว่าซั่น
โอ้ครับ
ก็เห็นอัน เจ็ดศูนย์นี่โอ้เนี่ย
อ่าอ่า
เจ็ดแปดเนาะ
ครับ
เห็นเจ็ดแปดตัวแดงครึ่ง
โอ้ตัวแดงจึงเคืองเลยติครับ
แดงครับ เจ็ด
แต่
เจ็ด
แปดนี่
ว่าแต่
แปด
แดง
ว่าสามศูนย์นั่นอยู่เทิงหันบ่แดงเด้
สามศูนย์อยู่บนนะครับ
จ้า
สามศูนย์อยู่บนแต่บ่แดง
สามศูนย์อยู่บนแต่ตัวไม่แดง
อ่าสามศูนย์อยู่บนแต่แต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดมันเป็น
แต่ตัว
เจ็ดแปดตัวแดงครึ่งอยู่ล่าง
อยู่ล่างบ่ เพิ่นว่าอยู่ล่าง
บ่เพิ่นเห็นแม่อ่อน
เพิ่นบ่ได้ว่าแต่ว่าตัวแต่ว่า
เพิ่นบ
เห็น
เห็น
อกว่าถ้าเห็นอยู่เอ่อล่างนี่คือเจ็ดแปดตัวแดงจริงๆครับบนนี่สามศูนย์นาะครับ
จ้า จ้า
ล่างเจ็ดแปดตัวแดงครับ เป็นจังซั่นโอ้คือคักแต่เจ็ดแปดมันสิบ่คักว่ะฮะ
อุ้ยคือฝันคักฝันแน่แท้ เจ็ดแปดแดงจึงคืงเด้อพี่น้อง
งวดนี้ <laughs> แดง
เอาเอาให้แม่อ่อนจับไว้ให้โชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ จับกันตรงๆก็ได้แม่อ่อนเออครับ
ครับ ขึ้นอีกเอาขึ้น
นี่เด้อครับพี่น้อง
มาเลยเอาเห็น
ครับครับเห็นเห็น
เห็นเลยโอเคเนาะครับอ่าโอ้เลขเจ็ดแปดแดงจึ้งครึ่งว่าซั่นแม่อ่อนว่า
สามศูนย์นี่เห็นเห็นอยู่บนมันบ่แม่อ่อน
อยู่บน
เห็นอยู่บนบนนั่นหมายถึงว่ามันเป็นเป็นแผ่น ฟ้าหรือเป็นหยังแม่อ่อน
อันเป็นกระดาษซ้ำนี่ล่ะ
โอ้เป็นกระดาษคือกันนี่แหละ
โอ้เป็นกระดาษที่ผม
เป็นกระดาษซ้ำ
ที่ครับ
คือผมเขียนในเนี่ยว่าติ
นี่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอันเพิ่นที่เพิ่นที่บ่ได้เพิ่นที่บ่ได้เฮี้ยงจังซี่ แต่ว่าเจ็ดแปดอยู่นี่
อืม
แต่ว่าสามศูนย์อยู่ลักษณะนี้
โอ้ลักษณะนั้นครับจะไปอินเดียกัน
โอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดลงมาแบบนี้วันต่อไป
บ่
ครับ แต่ว่าเห็นเป็นตัวบนสามศูนย์นี่เจ็ดแปดสีแดงข้างล่างเนาะ
อืม
จ้า
ครับ
แต่ว่าสามศูนย์นี่เป็นสีอัน
บ่บ่แดง
สีอันนี้ล่ะสีปากกานี่ล่ะ
<coughs> ครับผม แต่เจ็ดแปดนี่แดงจึ้งครึ่งเลย
จ้า
โอ้ ตัวแม่นท่านน่ะเจ็ดแปดเนาะครับ
แม่นี่หลีเนี่ยก็ไข่เนาะ
ครับ
พอได้
แม่นครับแม่นแม่น
แม่นตัวแม่อ่อนพอซื้อไปแล้วเนาะ มักคักบ่แม่อ่อน
เบิ่งเจ้า ตัวนี้
มัก
มักตัวใดมักมักที่สุด
มักเจ็ดแปดนี่ล่ะมักแห้ง
โอ้ครับเจ็ดแปดเนาะครับท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับ
มักเจ็ดแปด เจ็ดแปดเลขงาม เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็ซื้อไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เพราะว่า
จะว่าเป็นจังฝันจังเมื่อคืนที่หาซื้ออีกอยู่ลอตเตอรี่เจ็ดแปด
อืม ฝันเมื่อคืนแม่อ่อนฝันว่าไหนครับนะแม่อ่อนครับ
กับฝันว่าได้ที่เข้าห้องน้ำ
ครับผม
อืม
อยู่เฮี้ยนหลังเก่า หลังเก่าเลขวันที่สี่
อืมโอ้พันที่สี่หลังเก่าครับ
เลขบ้านที่สี่เห็นบ่หลังเก่า
เลขบ้านตัวเดียว
แต่ว่ากับฝันเกี่ยวบ้านว่าที่เขาห้องน้ำอยู่บ้านหลังเก่าเนาะ
ครับ
ไปทะไปทั้งนาก็แอมปูนอยู่แต่ว่าเข้าไปบ่มีหยังบ่มี บ่มีโถบ่มีหยังพอสิได้นั่ง
เป็นโล่งๆติ
บ้านนี้เพิ่นว่าเขาหลังบ้านหลังบ้านก็ไป อันเพราะว่าเฮียนเฮียนเก่ามันที่เป็นเฮียนยาวเนาะ
ครับผม
ไปไปหลังบ้านก็บ่มี มีอยู่ห้องน้ำแต่ว่าเข้าไปบ่บ่มีบ่มีโถบ่มีหยัง
ครับอืม
อันปกติคันฝันลักษณะนี้คือ
อ
มันเข้าละเลขนะ
ื
แม่นเลขเข่าที่แม่อ่อนครับ
มครับ
จ้า
คันมันคือจังสแต่เก่าติ
จ้า
แต่ก่อนแม่แม่อ่อนเคยฝันจังซี่ตอนอยู่ไสก่อนครับ
อยู่ จุ่มสีกับอยู่กุดแฮงวดนั้นยายซื้ออั่น มอมตรงนี่ล่ะแล้วบอก ห้า ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดมันบ่งวดนั่นนั่นเหรอ
เออออกออกตรงๆสามตัวเลย
เอาตรงๆสามตัวเลยครับ
อืม
มันหันใจบ่ใหญ่ติล่ะ
ครับแต่ฝันลักษณะเดียวกันหมดบ่ครับ
จ้า
อืม
มากุญแฮกับ ช่วงนั้น คือฝันว่าปูไก่สอนนี่แหละเอากำไก่มาให้สามตัวจะตีน้ำปูเด้อตีน้ำไก่สั่นมันก็ออกสามสามเก้าได้งวดนะ
เก้าสามสามเก้าเลย
โอ้ยเพิ่นบอกคักอีหลีเนาะแม่อ่อนเนาะ
ตรงๆเลย
ก็ก็ยังว่ากับฝันลักษณะซื้อแล้วกับฝันลักษณะนี่แหละที่เข้าห้องน้ำนี่แหละ
อืม
อืม
แต่ว่าแต่แต่นี่มานี่แต่เราใหญ่มาอันบุรพารามนี่
อัน
อยากฝันจังสันมันบ่ฝันจักเทีย
หัวแต่ฝันนี่แม่นบ่แม่อ่อนโอ้
ว่าแต่ฝันงวดนี่ล่ะ
แม่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แม่อ่อนฝันตั้งแต่พระอาจารย์ตรงเพิ่นย้ายมาอยู่วัดอุปารามเนาะครับเนาะหัวแต่ฝันนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราอยากฝันเราก็ว่าฝันจักเทียครับพี่น้องครับ
ซื้อเลขแล้วอยากฝันเด้ก็บ่ฝันจักเทีย
ครับมีฝันงวดนี้
อยากฝันลักษณะนี้วันต่อไป
ครับมีฝันงวดนี้งวดเดียวนี่แหละครับพี่น้อง ขอลอตเตอรี่อีกนะแม่แม่อ่อนครับ
เออ เอาละครับโชว์เลยครับ
นี่แหละครับลอตเตอรี่ที่แม่อ่อนลงทุนไป
จะหาซื้ออยู่แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ครับ <laughs>
ได้แต่เจ็ดแปด
ครับ
สองสามศูนย์ สามสามเจ็ด เก้าเจ็ดแปดครับ เก้าเจ็ดแปด
นี่ครับตัวเด็ดคือเจ็ดแปดด้วยครับท่านผู้ชมแดงจึงครึ่งเลย
ตัวเด่นครับตัวเด่น
เพิ่นว่าจังสั่นครับ
ตัวเด่นเด้อพี่น้องเจ็ดแปด
ให้ สุกๆน้ำกันเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้
ครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อก็ขอบคุณแม่อ่อนหลายๆครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณหั
จ้า
บ
ลายๆครับ
ขอบคุณครับ
อืม เรียบร้อย